เรามาดูเครื่องผลิตเงินแบบอัตโนมัติโมเดล AI-ESM นะครับ CB GLUCONITE นะครับ เป็นสินค้าของ clickbank เชื่อมต่อเข้าสู่ระบบนะครับทำอัตราการผลิตเม็ดเงินอยู่ที่ 2,042.52 US ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการวางระบบนะครับทำยังไงในการเชื่อมต่อเงินต่างประเทศเข้ามาครับ ครับท่านใหม่ที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับช่อง YouTube Automate Income นะครับโค้ชต้นพิทักษ์นะครับ ท่านกด subscribe ครับกดติดตามท่านจะได้รับความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เราส่งผ่านมาระดับ advance มากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะทำเงินสร้างระบบ system ลำเลียงเม็ดเงินเข้ามาแบบ auto นะครับว่ามีเทคโนโลยีในการที่จะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องผลิตเงินตัวนี้นะครับ เราจะวางระบบยังไงให้สามารถเชื่อมต่อเม็ดเงินนะครับในระดับสเกลนี้ได้ครับ มาดูกันนะครับจากที่โค้ชได้ ถ่ายทอดความรู้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเข้าไปดูวิดีโอ ก่อนหน้านี้ได้นะครับเราวางระบบนะครับเครื่องผลิตเงินนะครับ เชื่อมต่อกับตัวระบบ clickbank นะครับสร้างระบบให้เห็นภาพนะครับว่าท่านมีวิธีการแนวทางยังไงในการที่จะเชื่อมระบบเข้าหากันนะครับ โมเดลแรกนะครับที่ทำไปแล้วนะครับที่สามารถที่จะ ทำให้เกิด concept นะครับวางระบบให้เห็นภาพนะครับก็คือ AI-ESM-CB Metaface นะครับตัวนี้เป็น Product Blood Sugar Diet Weight Loss นะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องระบบน้ำตาลในเส้นเลือดนะครับ แล้วก็ estimate นะครับกำลังผลิตอยู่ที่ 1,912.2 US ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ อีกเครื่องหนึ่งก็คือตัว AI-ESM-CB Cortici นะครับ ตัวนี้เกี่ยวข้องกับระบบการได้ยินนะครับ และก็ระบบของสมองนะครับบำรุงสมองนะครับตัวนี้อยู่ที่ 1,352.76 US ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ และวันนี้นะครับโค้ชจะถ่ายทอดนะครับเทคโนโลยีของตัวระบบเครื่อง ตัวโมเดล AI-ESM-CB GLUCONITE นะครับ GLUCONITE เนี่ยเป็นตัว Product เกี่ยวข้องกับ ตัว Blood Sugar เหมือนกันนะครับ เป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นตัว Destroyer Blood Sugar นะครับ อยู่ใน niche ของ Healthcare นะครับกำลังผลิตอยู่ที่ 2,042.52 US ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ พอเรารวมกำลังผลิตนะครับ อัตราการ flow rate วิ่งเข้ามาสู่ clickbank นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 5,307.48 นะครับ นั่นก็คือกระบวนการทั้งระบบ TAS นะครับ ที่โค้ชได้อธิบายไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็คือการสร้างตัวระบบ วิดีโอขึ้นมานะครับ แล้วก็ลำเลียงเข้ามาจาก Search Engine อันดับ 2 ของโลกนั่นก็คือตัว YouTube นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวระบบของ ตัว Google Search นะครับ ตัวนี้ก็จะลำเลียงเข้ามานะครับ เป็น Search Engine อันดับหนึ่งของโลกนะครับ อีกหนึ่งเส้นทางนะครับ เข้ามาก็จะรวมศูนย์กันโดยการควบคุมจากระบบ AI นะครับ แต่เราก็ต้องคอย control ภาพรวมนะครับบริหารจัดการภาพรวมว่าอัตราการ flow rate นะครับ บางครั้งมัน ไม่ จุดที่ต้องปรับนะครับ ให้อยู่ในอัตราประมาณนั้นนะครับปัจจัยของตลาดที่เข้ามากระทบนะครับ เราก็สามารถที่จะ control นะครับ ให้เป็นไปตาม rate นะครับ และ การสวิงขึ้นลงเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ และรวมกันแล้วนะครับ มันควรจะอยู่ใน rate ประมาณการนะครับที่ 5,307.48 US ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ และนี่คือ concept กระบวนการการบริหารจัดการ flow rate ของเม็ดเงินที่วิ่งเข้ามานะครับเรามาดูรายละเอียดของเครื่องตัวนี้นะครับ วันนี้นะครับ โมเดล AI-ESM-CB GLUCONITE เนี่ยนะครับ GLUCONITE เป็นตัว Product เกี่ยวกับเรื่อง blood sugar นะครับ แล้วก็มี gravity อยู่ที่ 17.39 นะครับ มี earning นะครับอยู่ที่ประมาณ 170.21 US ดอลลาร์นะครับ นั่นหมายความว่าหากมีคนกดลิงก์ affiliate link ของเรานะครับ ก็สามารถที่จะได้เงิน 170.21 US ดอลลาร์ทันทีนะครับ แล้วก็ มี upsell flow ต่อนะครับว่าหากซื้อต่อนะครับ ก็สามารถที่จะทำกำไรคอมมิชชั่นนะครับ วิ่งจากตรงนั้นได้ต่อนะครับ ดังนั้นหากเรา estimate นะครับอยู่ที่ 12 ออเดอร์ต่อเดือนที่ 170.21 เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 2,042.52 US ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ โดยที่อ้างอิงอยู่ที่ 12 ออเดอร์ต่อเดือนนะครับ และก็ estimate system performance ประสิทธิภาพกำลังผลิตนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับ2 factor ที่โค้ชได้อธิบายไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็คือปัจจัย external ที่ควบคุมไม่ได้นะครับ ปัจจัยของตลาด ปัจจัยการเปลี่ยนแปลงของ product นะครับ การเกิดการดับของ product การเปลี่ยนแปลง replace product พวกนี้อยู่ที่ 20%นะครับ แล้วก็ปัจจัย internal factor ของตัวเราเองของคนคนนั้นที่เข้าควบคุมเครื่องนะครับ เหมือนเราขับรถนะครับ รถสเปคเดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่คนขับต่างคนกันเนี่ย skill ในการขับไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย 80% ตรงนี้เนี่ยครับ มันจะมีผลจากคนที่เข้า control ตัวระบบ System ตัวนี้นะครับ ดังนั้นการที่เข้ามาฝึกนะครับในการวางระบบนะครับในการฝึกควบคุมระบบนะครับเขาให้ปัจจัยตัว skill เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ต้องเรียนรู้ในการที่จะ เรียนรู้การควบคุมระบบตัวนี้นะครับ เหมือนกับการขับรถนะครับ มี skill การขับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักแข่งรถนักขับรถปกตินะครับ คนที่ขับรถปกตินะครับ เวลาเข้าพื้นที่ต่างๆนะครับ เขาต้องเรียนรู้ทักษะถนนลื่นขับยังไง ถนนแห้งขับยังไงนะครับ เข้าโค้งที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ เหยียบเบรกเหยียบคลัตช์คันเร่งนะครับ พวกนี้ต้องเรียนรู้หมดเลยครับ หากเราอยู่ๆแล้วเรากระโดดเข้าไปในออนไลน์เลยรับรองว่า โอ้มันดูไม่จืดเลยนะครับ มันก็จะเสี่ยงโอกาสล้มเหลวสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฝึกกันก่อนนะครับโค้ชให้อัตราการ knowledge skill อยู่ที่ 90% ต้องผ่านนะครับ ต้องผ่านนะครับ ไม่มีแบบ 50 60 ไม่มีครับ ต้อง 90% ขึ้นนะครับ แล้วก็ AI performance เนี่ย estimate อยู่ที่ 95% อยู่แล้วมันมีเสถียรภาพค่อนข้างสูงมากนะครับ รอการตอบสนองจากการ input data ของเราเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้ประสิทธิภาพสูงนะครับ ดังนั้นปัจจัยของตัวเราเองนะครับ ที่เข้ามาควบคุมระบบตัวนี้สำคัญมากๆเลยนะครับอ่ะคราวนี้มาดูภาพรวมกันนิดนึงว่าจากการ เชื่อมต่อนะครับเข้าสู่ clickbank ของ Product ตัวนี้นะครับ เริ่มกระบวนการขั้นตอนยังไงนะครับ ท่านที่ยังไม่มีบัญชีของ clickbank นะครับ เข้าไปสมัคร clickbank นะครับ ฟรีนะครับฟรีท่านเข้าไปสมัครที่ start here ตรงนั้นนะครับ แล้วก็มีการตอบคำถาม questionnaire นิดนึงครับว่าท่านเป็นใครมีความสนใจยังไงในการที่เข้ามาโปรโมทสินค้าใน clickbank นะครับ ตอนนี้ clickbank นะครับจ่ายเงินทั่วโลกไปแล้วประมาณ 6,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะครับ ซึ่งตัวคอมมิชชั่นตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะสูงและมีคนเข้ามานะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการวิเคราะห์ Product ใน clickbank ล่าสุดเนี่ยจะทำยังไงนะครับกดเข้าไปที่ตัว report clickbank report นิดนึงนะครับ ดูว่า Product ตัวไหนเป็นเทรนด์ขึ้นนะครับ Product ที่เป็นเทรนด์ขึ้นตอนนี้โค้ชเห็นตัวหนึ่งอันดับที่ 8 นะครับ Gluconite ทำไมโค้ชเลือกตัวนี้เพราะว่าตัว Initial Sale เห็นไหมครับ 170 US ดอลลาร์มันคุ้มค่าในการที่จะวางระบบนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ leverage แล้วก็สร้างผลลัพธ์เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว blood sugar นะครับเกี่ยวข้องกับระบบน้ำตาลในกระแสเลือดนะครับ เป็นอาหารเสริม supplement นะครับ แล้วก็เราเจาะเข้าไปนิดนึงว่าตรงนี้เป็นยังไงนะครับ ราคาอยู่ที่170.21 นะครับ earning ก็คือเราได้เลยนะครับ หลังจากที่มีการซื้อนะครับ1ออเดอร์นะครับ เราก็จะได้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ gravity ตอนนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อยู่ที่ 17.39 นะครับ พอเราเข้าไปดูตัวบัญชีที่เรา สมัครกับทาง clickbank แล้วนะครับ เราสามารถเข้าไปที่ Marketplace นะครับ กดที่ Marketplace นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดว่าสินค้าเนี่ยตัวนี้มันอยู่ที่ไหนยังไง แล้วก็ใส่ชื่อนะครับGluconite นะเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ ว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ ดูตรงนี้นิดนึงครับ 172.48 นะครับ ราคามันสวิงนิดหน่อยนะครับ ขึ้นกับปัจจัยล่าสุดของ Product ตัวนั้นนะครับ แล้วก็มี ตัวรายละเอียดนะครับ ที่เป็น sale page นะครับ กดที่ตัวชื่อนะครับ ที่เป็น Gluconite เลยนะครับ มันก็จะไปที่ sale page affiliate page อยู่ด้านล่างนะครับ หลังจากใต้ตัว ราคา 172 นะครับ affiliate page ก็สามารถที่กดไปได้ affiliate page คือ เพจที่แสดงตัว tool ต่างๆ ที่เขาจะให้เราในการที่จะไปโปรโมตตัวนี้นะครับเอาเราไปที่ sale page นะครับ นี่คือ sale page ของ Gluconite นะครับ แล้วเราก็จะดูรายละเอียดว่า สินค้าตัวนี้นะครับมันเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ แล้วก็มีdetail ยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นภาพรวมในการที่จะทำความเข้าใจเบื้องต้นว่าสินค้าตัวนี้ Product ตัวนี้คืออะไรนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Affiliate Page นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลของ Gluconite นะครับ เอาล่ะ เรารู้ทั้ง sale page เรารู้ทั้ง Affiliate Page แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สร้างระบบ Task นะครับปะทะที่ตัววิดีโอ Search Engine อันดับ 2 ของโลกก็คือตัว YouTube นะครับ โดยเริ่มต้นจากตัววิดีโอไอเดียนะครับ แล้วก็เข้าสู่ AI Script นะครับ Voice Over Video Editor แล้วก็ Optimize ตัววิดีโอเพื่อให้เกิดการ ranking ขึ้นนะครับ แล้วก็โค้ชได้ affiliate link นะครับ จากทาง clickbank แล้วนะครับ เพื่อที่จะไปปะทะ ผลลัพธ์ของ Product ตัวนี้นะครับ ปิดการขายที่ 172 US ดอลลาร์นะครับ เอาละคราวนี้โค้ชจะใช้ตัว AI ตัวในการเขียนสคริปต์ขึ้นมานะครับ โค้ชได้ไอเดียแล้วนะครับ ว่าจะทำ Product อะไรเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ แล้วก็ใช้ตัวคำ wording ก็คือตัว keyword highly blood sugar as you sleep deeply นะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่อง blood sugar แล้วก็การนอนด้วยนะครับ แล้วก็search เข้าไป ปรากฏว่าคำถามที่ออกมานะครับ เกี่ยวกับ blood sugar แล้วก็ relate กับการนอนด้วยนะครับ ก็ขึ้นมาให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น นี่คือสิ่งที่ตลาดต้องการนะครับ นี่คือสิ่งที่ตลาดถามนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะตอบคำถามของตลาดให้ตรงแม่นยำไม่มีการคาดเดาเลยนะครับ นี่คือมาจากฐานข้อมูลระบบ Database มาประมวลผลกันนะครับ ก็เข้าไปดูในตัว YouTube นิดนึงว่า เอ๊มี คนที่ทำตรงนี้นะครับ แล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มีใครบ้างยังไง ก็เข้าไปดูวิดีโอเป็น concept idea นะครับ นิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนั้นเพื่อมาปรับประยุกต์กับสิ่งที่เรากำลังจะทำนะครับ เพื่อให้ดีกว่าเขานิดหน่อยนะครับ ในการที่จะดึง traffic วิ่งเข้ามาจากตัว YouTube นะครับตอนนี้โค้ชก็เข้าไปที่ AI Writer Video Script ขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างตัว Help Blood Sugar as you sleep deeply ออกมานะครับให้ตัว AI Gen มานะครับ นี่คือ AI สร้างโครงสร้างของตัววิดีโอให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตั้งแต่ introduction content นะครับ แล้วก็มาตัว conclusion นะครับ เข้าไป edit นะครับโค้ชเข้าไป edit นะครับ หาก ตัวข้อความ article ตรงไหนนะครับโค้ชต้องการเพิ่มนะครับ ตอนนี้เวลาของตัวคลิปวิดีโออยู่ที่ 5 นาที 25 วินาที หากโค้ชต้องการเพิ่มก็กดเครื่องหมาย plus ตรงนั้นนะครับ ตัว AI จะ gen ตัว article เพิ่มนะครับ ขยายต่อ ขยาย phrase ต่อ ในส่วนบล็อกตัวนั้นจะเห็นบล็อกสีฟ้าและบล็อกสีส้มนะครับ ซึ่งตรงนั้นเราสามารถสลับสับเปลี่ยนโยกย้ายไปมาได้นะครับ ว่าบล็อกไหนก่อนหลัง หรือขยาย phrase ลด phrase นะครับ หรือ rewrite ใหม่นะครับ ที่เป็นเครื่องหมายคำถามตรงนั้นเนี่ยเป็นเครื่องหมาย คำพูดนะครับ สีดำๆนะครับ จะเป็นการ rewrite ใหม่นะครับ หากยังไม่ชอบประโยคเดิมนะครับ และนี่ก็คือความคล่องตัวในการที่จะสร้างตัว AI Writer ตัว script video script ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกันกับเรื่องประสิทธิภาพนะครับของวิดีโอในการที่จะตอบคำถามของตลาดตรงนั้นนะครับ และนี่ก็คือ AI rewrite นะครับ แล้วก็นี่ก็คือตัว AI expand นะครับ ขยายตัว article เพิ่มเติมนะครับ คราวนี้นั่นก็คือ phase ของ YouTube คราวนี้โค้ชก็จะมาจับอีกประเด็นหนึ่งก็คือตัว Search Engine อันดับหนึ่งของโลกก็คือตัว Google คราวนี้ Google เนี่ยครับโค้ชจะไม่มานั่งทำเว็บไซต์เอง แล้วก็มานั่งตัดแปะเอารูปโน้นรูปนี้มาใส่แล้วนะครับ โค้ชจะใช้ AI Gen ทั้งโครงสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเลย แล้วทำ Auto Blog นะครับ โดยที่คำถามก็จะเป็นคำถามที่โค้ช รู้ว่าตลาดเขาต้องการอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นจะเริ่มจาก Domain Setting ไป Hosting ไป Eco Smart Base ที่สร้างตัวระบบ AI สร้างตัว Web Base ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็สร้างแคมเปญนะครับ เป็นแคมเปญเกี่ยวข้องกับ Product Gluconite นะครับ แล้วก็ Edit Content นะครับ Auto Article Management ว่าให้เขาโพสต์นะครับ ด้วยอัตราความถี่เท่าไหร่นะครับ ออกไปในระบบโครงสร้างของอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะฉะนั้น Site Setup นะครับ Connect Site นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เข้ามาสู่การตั้ง schedule ในการที่จะโพสต์นะครับ article ออกไปนะครับ ตรงนี้ AI เป็นคนที่ วิเคราะห์นะครับ relate กับตัวคำถามที่อยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตนะครับพอคนรู้คำถามแล้วในอินเทอร์เน็ตนี่เขาต้องการอย่างนี้นะครับ เราก็เลยสร้างตัวระบบ AI ให้ generate คำตอบรอบคำถามตัวนั้นนะครับ แล้วก็นี่ก็คือตัว Content Editor นะครับ ว่าจะเราระดับ Professional ไหมหรือเอาระดับปกติหรือ Creative นะครับ และก็สร้างตัว Article Management Schedule ตาราง Schedule ออกมา ในการที่จะ Auto Post ออกไปนะครับ และนี่ก็คือคอนเซปต์ในการที่จะเชื่อมต่อทั้ง 2 ระบบเข้าหากันนั่นก็คือตัวระบบ TAS และระบบ AI Smart Base เข้าหากันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะตรึงพื้นที่ตัว YouTube เป็น Search Engine อันดับ 2 ของโลกและอันดับ 1 ก็คือตัว Google วิ่งเข้าปะทะที่ 172.42 US ดอลลาร์นะครับ โดยใช้ AI เป็นคนที่ไปทำงานให้เรานะครับ เป็นเหมือนกับพนักงานเซลล์ เป็นกองทัพเซลล์ เป็นคนที่ไปหาเงินมานะครับ แล้วเราก็จะดูนะครับผลลัพธ์ที่วิ่งออกมานะครับ แล้วก็ไปปรับ adjust ตัวไหนเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเครื่องยนต์ AI ESM CB g l u c o n i นะครับเป็นอีกหนึ่งเครื่องยนต์นะครับ ที่เราเชื่อมต่อกับตัวระบบ blood sugar นะครับใน sector ของ health นะครับสุขภาพนะครับ ดังนั้นท่านต้องรู้กระบวนการว่าท่านจะสร้างยังไงระบบยังไงวางยังไงใช้ AI ตัวไหนเข้าไปเพื่อให้เกิดกำลังผลิตแบบที่โค้ชได้เห็นภาพอยู่ตอนนี้นะครับ และนี่คืออีกระดับหนึ่งของการทำเงินออนไลน์นะครับ โดยเราใช้ AI เข้าไปหาเงินแทนเราแล้วนะครับ ท่านไหนที่ต้องการวางระบบ และก็สนใจนะครับเข้ามาที่ Line @pitakai พิมพ์คำว่า Quantum นะครับ อย่ารอช้านะครับ เทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยทุกวินาทีนะครับ ทุก วันมีการเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆเลยนะครับ การหาเงินนะครับ มันเปลี่ยนบริบทไปเยอะมากๆนะครับ การที่เราเข้าไปทำ โดยใช้แรงของเราใช้ความรู้เก่าๆนะครับ เข้าไปทำเนี่ยมันจะซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเพราะเราตอนนี้เรากำลังสู้อยู่กับ AI นะครับ AI อัลกอริทึมของ Google อัลกอริทึมของ YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียทุกค่ายมี AI คุมอยู่ทั้งนั้น ดังนั้นเราต้องรู้วิธีในการที่จะเอา AI ตัวหนึ่งไปสู้กับ AI อีกตัวหนึ่ง เพื่อทำให้เกิดเม็ดเงินออกมา ผมโค้ชต้นพิทักษ์ทำเงินแบบอัตโนมัตินะครับ คนไหนที่ต้องการที่จะ เอาจริงๆ ฝึกทำเงินจริงๆนะครับ เข้ามาที่ Line @pitakai พิมพ์คำว่า Quantum ครับ ขอให้ทุกคนนะครับ โชคดีนะครับ มีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางครับผมนะครับ สวัสดีครับ